สวัสดีค่ะ ตอนสายนะคะ คุณแม่น้องหมวยอุดรธานีกะมาวัดนะคะ คุณแม่มาทำบุญที่วัด ที่เคยพาน้องหมวยมานะคะ มื้อนี้น้องหมวยเพิ่นบ่มา คุณแม่มากับคุณพ่อ มาห้าคนค่ะ คุณแม่ สี่ห้าคนค่ะ คุณแม่ก็เลยย่างมาเข้าห้องน้ำนะคะ มาเห็นนก เพิ่นมาเฝ้าแม่ขาวเพิ่นอยู่นี่เนาะ แม่ขาวเพิ่นก็อยู่ มีไก่ป่า มีนกนะคะ น้องม้า น้องม้าที่ย่างกับน้องหมวย ตอนนี้เพิ่นไปกินหญ้าอยู่ บ่ทันได้เข้ามานะคะ ไปกินหญ้าอยู่ บ่ทันได้เข้ามา เฉพาะคุณแม่ย่างหาคือบ่เห็นน้องม้า น้องหมวยเพิ่นบ่มา บ่ตื่นนะคะ เพิ่นบ่อยากมา คุณแม่ก็เลยมากับคุณพ่อกับน้องๆ นะคะ มาเบิ่งสัตว์ป่า อาจารย์เพิ่นยังมาบ่ถึง เพิ่นไปอุดรกลับมายังบ่ฮอดนะคะ คุณแม่ก็มารอเพิ่นเนาะ ได้ภาพนกสองตัวนี่ นกยูงเพิ่นนะคะ มีสัตว์ป่าหลายอยู่ค่ะ บรรยากาศเงียบ ภาพสวยๆ นะคะ ค่ะ เพิ่นก็อยู่นี่สองตัวเพิ่นเนาะ คุณแม่ก็พาน้องหมวยมาหาอาจารย์เพิ่นเที่ยวก่อน เที่ยวนี้น้องหมวยเพิ่นบ่มา แม่ก็เลยพาคุณพ่อมากับลูกๆ ผู้ชายมานะคะ อันนี้ก็น่ารักนะคะ คุณแม่ก็ได้มาวัดนี้ ได้มาเอายายางจืดเนาะ ไปต้มให้น้องหมวยเพิ่นกิน เพิ่นก็ไคแน่นะคะ เฮาก็ต้มแช่ตู้เย็นไว้กินแทนน้ำ มื้อนี้คุณแม่ก็เลยมาเอาอีกเนาะ เฮาก็บูชานำปู่เพิ่นอีก ไปกินต้มแล้วเฮาก็กรองใสๆ ให้สะอาด เฮาก็แช่ตู้เย็นน้ำกินแทนน้ำเย็นๆ ได้นะคะ ก็ดีขึ้นค่ะ มันสิได้สารพิษออกตามรูขุมขนเฮาเนาะ ค่ะ คุณแม่ก็ย่างมาเห็นแม่ชีขาวองค์หนึ่งนะคะ คุณแม่ก็ถามคุณแม่เพิ่น แม่ชีขาวเพิ่นก็ โอ้ย อายุหลาย ได้ 101 ปีนะคะ เพิ่นมาอยู่วัดนี้ได้ 9 ปีแล้วเนาะ เพิ่นว่า คุณแม่ก็เลยนั่งเล่นนำเพิ่น รออาจารย์เพิ่นกลับมาฮอดนะคะ สองตัวนี้ก็วนอยู่นี่นะคะ บ่อยากไปไส <laughs> คุณแม่ก็เลย โอ้ ถ่ายเพิ่น หาบ่หาเทียบเพิ่นลำแพนให้เบิ่งเนาะ สองตัวนี้เพิ่นก็วนกัน ฝั่งทางพุ้นก็มีหลายอยู่ค่ะ พวกสัตว์ป่าหลายๆ ค่ะ ลำแพน ลำแพนสวยๆ อันนี้นกยูงนะคะ สิเป็นโตเถิกคือโตแม่เพิ่นสองโตนี่ค่ะ เพิ่นก็โซ่นะคะ เพิ่นก็ลึงคนแน่เด้นี่สองตัวนี่ คุณแม่เข้าใกล้ได้เนาะค่ะ สวยนะคะ เพิ่นก็หมุนวนกันอยู่นี่สองตัวเพิ่น โอ้ย แล้วกางออกงามค่ะ งามหลายสองตัวนี่ บักคูเลย ให้ฟุ้งขึ้นคัก สวยมากเลยค่ะ งามหลาย งามหลาย มันกางขึ้นเต็มที่เลย ตอนมาใหม่ๆ ตัวน้อยๆ พอกางออกตัวใหญ่ค่ะ ค่ะ สวยๆ ค่ะ จะแม่นว่าเพิ่นสิมักกล้องเด้อค่ะนี่ เอฟซีเอ้ย เพิ่นโซ่ให้เบิ่ง ปกติเพิ่นสิบ่กางปีกเพิ่นเด้ กางอันลำแพนเพิ่นเด้ งามอยู่ค่ะ กางออกใหญ่ๆ งามดี เพิ่นโซ่เด้อ โอ้ เพิ่นหมุนเพิ่นเด้ เห็นกล้องเพิ่นหมุนใส่กล้องเพิ่นเด้ เอฟซีเอ้ย <laughs> สองตัวนี้ ค่ะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณแม่รออาจารย์เพิ่นกลับมาถึงวัดก่อน คุณแม่ก็สินั่งถ่าอาจารย์เพิ่นอยู่นี่ล่ะ นั่งเล่นกับแม่ขาวเพิ่น มีแม่ขาวองค์หนึ่ง คุณแม่ก็เลยมานั่งเล่นนำเพิ่น 101 ปี เพิ่นก็เฒ่าแล้ว แต่หูเพิ่นก็ยังดีอยู่ เว้าหยังเพิ่นก็ได้ยินอยู่ แม่ขาวก็ได้ค่ะ ค่ะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เอฟซี เดี๋ยวคุณแม่ไปย่างอีกฝั่งหนึ่งก่อนเนาะ ว่าสิมีสัตว์ให้เบิ่งอีกหลายบ่นะคะ วัดเพิ่นเงียบสงบดีค่ะ ขอบคุณเอฟซีหลายๆ นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้คุณแม่กับน้องหมวยนะคะ ขอบคุณเอฟซีไปทางต่างประเทศนำนะคะ มื้อนั้นเพิ่นก็ต่อสายตรงมาคุยเนาะ ขอบคุณไปทางไอจอนนี่และพี่จ๋านะคะ ขอบคุณค่ะ กับการห่วงใยค่ะ สวัสดีค่ะ